สวัสดีครับ ตอนนี้เฮียอยู่บนถนนบางบอน1นะ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวปัญจรสนะครับ มีร้าน กาแฟเพื่อนสมาชิกหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านริมถนนแต่ใช้เครื่องชงสุดยอดมากนะ ใช้ robot กับ alarm นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ เป็นกาแฟสดพรีเมียมเลยนะร้านนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวดูเมนูก่อนไหมครับ สวัสดีครับ
แล้วที่อยู่ที่ร้าน
786 Slow Bar Coffee ครับผม
อ๋อ786อะ
ใช่ครับผม
มาจากอะไร786
เป็นเลขlucky number ละกันครับ ก็เลยใช้ทะเบียนรถอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เป็นเลข 786หมดเลยครับผม
786 บาร์
<laughs> ครับ
ใช้เครื่องอะไรบ้างเนี่ยแบบพรีเมียมมาก
ครับ ครับผมหลักๆก็จะเป็น robot ครับ แล้วก็ alarm ไว้ทำแบบเป็น cold brew อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็จะมีเมล็ดให้เลือกเยอะครับผมในครับผมก็มี
มีดริปด้วย
drip แล้วก็จะเป็นพวกชาโกโก้อะไรเงี้ยครับทั่วไปครับผม
เปิดวันไหนบ้างครับ
ก็เปิดทุกวันครับ7 โมงถึงบ่าย 3 ครึ่งครับผม
Location นี้มายังไง
ถนนบางบอน1หรือว่าปักหมุดบางบอน1ซอย23ครับหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสครับผม
อ๋อ
ครับผม
เที่ยวลาเต้
<laughs> ได้ครับจัดไปครับ
อารามครับอาราม
โอเคได้เลยครับผมได้เลยได้เลย เครื่องเรา
เมนูไหนแนะนำ
ไอ้นะครับ
แล้วมีเมนูแนะนำไหมครับ
เมนูแนะนำมีจะกินเป็นกาแฟหรือว่าอะไรครับ กาแฟเนาะ ถ้าเป็นเมนูแนะนำก็เป็น อเมริกาโน่บวกM150เคยกินไหม <laughs> ก็จะแบบดีๆหน่อย มันเป็นแบบกาลองดูเนาะโอเคครับ
กาแฟอะไรนะกาแฟชูกำลัง
ครับผมก็คือ M150 ใส่ช็อตกาแฟใส่ช็อตเอสเปรสโซ่ครับผมรับรองดีดมากแล้วก็อร่อยด้วยกินง่ายครับผม
อ๋อโอเค
คือมันไหลจ๊อกยาว มันลงจ๊อก น้ำมันไหลลง